สวัสดีครับ เช้านี้ก็ จะออกไปวิ่งกับเพื่อนนะครับวันอาทิตย์เช้า ดูบรรยากาศกัน
อืม
มอง วิ่งรอบมอเนาะ
อืม
ไป
เดี๋ยวเขามาจบที่นี่นะ เดี๋ยวพอข่าวมันน่าจะสั้นน่ะ เดี๋ยวข่าวเดี๋ยวไปมอไซค์นะ เดี๋ยวง่าย
เออเออ ล่าสุดคือถ่ายที่ ศรีสวัสดิ์ปะ
ๆ
ใช่ไหมที่ไปวิ่งอะที่มัน
เออเออ
ที่ไอ้เขาหอมอะ
เออเออเออ
โอ้โหยัง ตึงอยู่
อันนี้โรงเรียนสาธิตเนี่ย
สาธิต ยังตึงอยู่เลย
แต่ส่วนมากทหารในค่ายก็มาวิ่งเนี่ยนะ
จริงเหรอ
เออก็ห่าง
อ๋อมันขับรถมา
แค่10 โลเลยเดี๋ยว
มันคือมาทางนี้เหรอ
เนี่ยตัดเส้นเดียวตรงถึงเลยนะ
อ๋อ
นี่ จากเส้นระยะ
เออเออเออ
ขี่มาไม่ถึง10 นาทีอะ
เออเออ
เหมือนตัดไปแล้วแล้วงงเฮ้ยมันไกล แต่มา มีมานานนาน
นานแล้ว
นานแล้วเส้น เนี้ยตรงตรงอย่างเดียวเลยเส้นเดียวเลยถึง
อืม อืม ไป วิ่งเบาๆ ไป
แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยประมาณนี้ยังครึ้มๆเลยนะ
อ่าใช่นี่สว่างไว้
ใช่ โหตี 5:30สว่างนะ
จริง คนน้อยดีวะ
เหมือนเงียบนะ มันว่าไม่ใครตื่นเช้า
<laughs> มันก็ไม่เช้านะ
เออ หน้าหมอนเงียบกริบเลย เนี่ยจัดกีฬาแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วนะ
อ่า
ไม่ปีแล้ว2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
ใช่ นี่อะไรนะ นี่คือบ้านอะไรอ่ะ
มันไม่รู้
สำนักงานศิลปะ วัฒนธรรม
อ๋อ ตึกเรียนศิลปะ
เช็คฟอร์มเช็คฟอร์ม
โอเคก็
เช็คฟอร์มถ่ายสวย อันนี้เคยมาคันนี้เคยมา นี่คัน คณะวิทยาการจัดการ ไปไงต่อ
ขวา
ขวา สี่ คณะเทคโนโลยี อุตสาหกรรม กำลังก่อสร้าง
ทำไม
กลับมาที่สนามบอล น้ำปะ
นั่น
เดี๋ยว ไปวิ่ง ขึ้นเขากันต่อ โอเคนี่ ไปมอไซค์เพื่อน
ใส่แว่นในการพ่นเขาตา
เฮ้ยมีเหมือนกัน
เออ
มีเหมือน ถ้าเองไม่ใส่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่ อันนี้แว่นวิ่งเลย
อืมนั่นไง โอ้ยอดนะรอดเลย
ไปครับไปวิ่งขึ้นเขา กูได้ไหม
ไปเทีย
อ่ะ
อ้าวไม่มันเราดูกล้องหน้า
นี่ไงวิ่งกันดิ
เอาเลย เออ
โอเค
เอ้ย
อุ้ย
ลุยครับลุยลุยเขา
ดูเขาปะมาเลยครับเลย
เพื่อจะใส่แมสกัน
อืมใช่ ว้ายอย่างนั้นเขาพุเลียบเนาะ
นี่ผมแคปชั่นโอ้โห
ไปไหมวะ
วิ่งไล่พัด กิโลต่อวิ่งเทรลภูเขาต่อ
โอ้โห
<laughs>
ไหนที่นี่ที่ไหน เขา
เขาพุเลียบครับผม
เรียกเขาเรียก ต่อกันอีก เป็นโลได้ไหมวะหนูวะ ลองดู อ๋อมันทางเขาขึ้นได้
อืม รู้แล้ว กลับไปมอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวมันขึ้น น้อยหน่อยเดี๋ยวตอนขึ้นเดินนะมันก็เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เหมือนเข่าชนใกล้เข่าชนใกล้มันเหนื่อยจริง ร้อยต้องเดินตรงโค้งมันชันจริง
วิ่งไปคุยไปอะไร
อ่ะชัน
ชัน เดี๋ยวก็รู้ว่าชันเท่าไหร่ ยังไงวะเนี่ย ข้ามเหรอ
เออ ผมเหนื่อยจากบอลเมื่อกี้แล้ว ไม่ข้ามเลย คุณร้อน สิวพลิกเลย
เออ
สปีดมีทั้งสปีด
เด็กไม่ทำ วันนี้ชันวะ โอ้โห น้องแตกอ่ะ เฮ้ย เชียร์น้องแตกจริงนะ
เออ
โอ้โห
มันสั้นนะมันชัน
นี่คือขึ้นรถแล้วถึงเลยเหรอ
ยังมีโค้งนี้
ฮะ โอ้โห ชัน โหชันมาก
เหมือนไปเดินพักเข้า
โอ้ ไม่รถสวนนะ
ไม่มี มีแต่มอเตอร์ไซค์ส่วน
อ๋อมันมีข้างบนนะ
มีข้างบนมีคนอยู่แค่สองคน
เอ้า
ผมจะเฝ้าที่นี่
อ๋อ ไม่ไหว เหนื่อยจัด น้องแตก ขึ้นเขา เฮ้ย แต่กล้องมันนิ่งเนาะ
นี่นี่แจ่มเลย
ถ่ายด้วย สถานการณ์
ถ่ายได้ทุกสถานการณ์นะไง
ใช่ใช่ติดอก เข้าเทล วิ่งเทลอะไรก็ได้ ห้ามบีบแต่
โอ้ย
เอาเรื่องนะ
นี่ขนาดเดินนะ
เอา
คือเราเพิ่งวิ่งมาด้วยไง
อ่ะให้ดูข้างบน ความชัน โอ้โห โอ้โห
นี่มีจุดถ่ายรูปอยู่ขึ้นไปหน่อย อย่างเงี้ยสุดยอดแล้วนะ
เฮ้ยกระรอก โอ้ยบรรยากาศ ให้ดูวิวฝั่งนู้น โอ้โหดิ โคตรวิว
ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยมันก็ดีนะเฮ้ยลงมาท่านี้ได้นะแค่อยากถ่าย
เหรอเฮ้ยเฮ้ยลอง นี่ไงนี่ไง โอ้เห็นวิว
ตอนนั้นหน้ามา หน้าหนาว
วิว เมืองกาญจนบุรีครับ นี่เมืองกาญ วิว
เหลือเชื่อนะ
วิวเมืองกาญ เดี๋ยวคนนี้ สุดดูดิ ให้เห็นดูด้วย
สวยงามครับสวยงาม
เป็นไง
สดชื่น
เออ
1:15
อ่า
ผู้หญิงห้ามเกิน1:20
เออ
แต่ถ้าเกินเกือบเกิน รอบแรก รอบแรกไม่มีใครเกินละแต่รอบสามมาเกิน
เออ
เฮ้ยเหลือเชื่อนะวิวสวยเลย
โซนนี้สิ
เหมือนสวนย่อมเลยวะ
เออ
เฮ้ย ตอนที่มาตอนนั้นมันยากปกคลุมเลย
เออ
หรือว่าเขาปลูกวะ
ไม่รู้
เนี่ยต้นโป่งเต็มเลย
อืม
เอ้ต้นโป่งเนี่ยไป ปลูกตามนะตามรีสอร์ทนะฮะ
อ่า มันคึมๆอยู่นะ นิดนึงอ่ะ
โห ทันไหม
ชันชัน
เดี๋ยววิ่งกันเนี่ยนะ ผมต้องเดินขึ้น แค่เดินก็ชาน้องแล้ว
เฮ้ย
ลอก
เฮ้ยสวยเฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ห่างสวยมากเลยนะ
ถ่ายทันไหม
ทันแต่ว่ามันจะเห็นด้วย โอ้โหอีกกี่ลูกวะเนี่ย
ที่รอบเหนือถ่ายตรงไหนวะ มันจะมีมุมไทย น่าจะขึ้นไปอีกไหม มันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ
โอ้โหวิวสวย ภูเขา
นี่ถ้าเราใต้ลงก็ได้นะแต่ก็อันตรายอยู่
โอ้ยกิ้งเลยอะ กิ้งลงไปเลยเนี่ย อะไร เสาวิทยุ
โล่ง
เรียบร้อยครับวิ่งขึ้นเขาวันนี้ เขาพุเลียบ ขึ้นลงประมาณ3 กิโล นะครับตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้กำลังกลับแล้วครับ ไป ชิบ จบภารกิจวันนี้ เลย
เที่ยวเปลี่ยนนะ